โอเค สวัสดีครับ พบกับผมเอ็มในช่องเอ็มครับนะครับวันนี้ก็ มันเข้าวันที่อะไรแล้วไม่รู้วะ น่าจะเข้าวันที่7แล้วหรือเปล่า7หรือ8ไม่รู้ น่าจะ7แหละ เมื่อวานเพิ่งให้รางวัลนี้ไป วันที่7นะครับ วันนี้ก็ได้วันที่8ของเซิร์ฟนะ วันนี้ก็อยู่ใน EP ที่ เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ลืมแล้ว4หรือเปล่า4หรือ5สักครู่สักครู่นะครับ อ๋อ EP 5นะครับ โอเค ตอนนี้ก็พลังผมก็ประมาณ เดี๋ <coughs> ยวไปนึงนะผมขายของให้ หัวคิวผมก่อน 24 ล้านนะครับ สมมติไหลนะครับ วันนี้ก็จะพาไปล่าบอสนะครับ เราไม่ได้ทำคลิปล่าบอสกันนานแล้ว ใครบอกผมพลัง24 ล้านมาโถ อันดับก็ ประมาณนี้นะครับ ที่หนึ่งเขาก็ ไปไกลแล้วนะครับ เหมือนเขาเล่นคนละเกมกับเราอะ <laughs> เหมือนเล่นอยู่คนละเซิร์ฟอะ อ๋อ อัปเดตตัวละครก็คุณเมโลดี้เขาก็ไป เล่นตัวซอสแล้วนะครับ ซอสแมนแล้วนะ นักดาบนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ก่อนเราจะ ไปล่าบอสนะครับ เราต้องเปลี่ยนโซมุกก่อนนะครับ ว่าผมทำ อัพโซมุกนี้ไว้นะครับ อัพโซมุกนี้ไว้นะ เอ้าผมไม่ได้อัพโซมุกเหรอ เวรกรรม โอ้โห แล้วเมื่อกี้ผมลงดัน EP ไป เวนเอ้ย ว่าทำไม EP ขึ้นน้อย สวยเลย ขออภัยคำหยาบนะ มันอรรถรส อรรถรส โอเค สมมติผมก็ประมาณนี้นะครับ แดง 5 ก้อนนะครับ แล้วก็ ส้ม 3 ก้อนนะครับ มี ปลุกพลัง 2 ก้อนนะครับ เป็น โซลบนะครับ <coughs> โซลบแล้วก็โซ critical นะครับ โอเค เดี๋ยวไปอัพก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพไอตัวที่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ อัพไว้ที่ 20 นะครับ ดูพลังเราจาก 24 ล้านนะ ดูมันจะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ อัพไป 20 นะครับ ลบ 20 นะครับ อ่ะ แล้วนี้ก็เป็นโซส้มนะครับ โซ ไม่ใช่ โซส้ม ไอโซเหลือง โซ HP นะครับ เครื่องป้องกันนะครับ 1% เนาะอันนี้ โอเค ไป 20 ครับ หลังจากนั้นก็ def นะครับ def เครื่องป้องกันนะครับ 20 นะครับ โซแดงนะ โอเค อันนั้นก็เป็น3อันเนี้ย ผมแนะนำให้อัพให้มัน balance กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ก่อน Attack ผมนะครับ อยู่ที่ 620,000 นะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยว อัพโซอาวุธไปนะครับ ค้างไว้ที่ 25 นะครับ โอเค เครื่องประดับนะครับ Attack เครื่องประดับ 25 เหมือนกันครับ แล้วก็เจาะเกาะนะครับ ที่ 25 โอเคเดี๋ยวค่อยๆอัพไปทีละ2ครับเป็น27 27 27นะครับ28 28 28นะครับ ไป29นะครับ29 29โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ให้มัน balance กันนะครับ โอเคพลังก็อยู่ที่31ล้านนะครับ เราก็เอามาใส่ตัวนี้ เป็น32ล้าน32ล้าน7แสนนะครับ อันดับก็จะพุ่งไปที่2เนาะ โอเคพอที่2เขา30ล้านนะครับจาก24เป็น32นะครับขึ้นมากับ10ล้านนะครับ โอเค เมื่อการไม่เสียเวลาเราไป ล่าบอสกันดีกว่านะครับเดี๋ยวล่าบอสเป็นล่าบอสตัว VP กันนะครับ <coughs> ไปตัวแรกดูกัน เสียงเบาหรือเปล่าวะเสียงเกมเบาหรือเปล่า ผมปรับเสียงเกมนะครับไม่รู้เบาหรือเปล่าเพราะผมรุดไว้ ถ้าเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ ไปครับ เราจะไม่ดูนะครับเราจะกดออกไปเลย เราจะไม่ดูว่า drop อะไรบ้าง เราไปลุ้นเอา <laughs> เกลียเกลือเกลือเกลือเป็นช่องที่เกลือมากนะ ยอมจริง โอเคน่าได้เป็น9 2ดาว1ชิ้นนะครับเดี๋ยวผมปิดอันนี้แป๊บนึงนะครับ ปิดแปลงร่างก่อนนะผมกดเองนะครับ แล้วก็เกาะเนี่ยเดี๋ยวผมกดเองนะครับโอเคไปครับตัวที่2มาดูครับได้อะไรมั่ง รู้สึกเบื่อเดี๋ยวผม อ่ะเราลองดูครับ มีของแดง1ชิ้นนะครับ ที่เราเห็นนะเห็นไหมเห็นเป็นรูปเลย นี่เป็นสร้อยหรือเปล่าหรือว่าเครื่องประดับอะไรสักอย่าง โอเคงั้นรอออกไปโอเคนะครับ อยาก drop แบบเห็นปีกอะไรเงี้ยนะวางเป็นสร้อยนะครับได้9ส้มมา2ดาว2ดาวมา1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา โอเค แดงไว้ยัดไว้ในคลังกิ๋วนะ เผื่อมีใครมาใส่นะครับโอเคบริจาคไป ไปครับรอบสุดท้ายนะครับของ บอส VP นะครับ ปุ่ม เราดูนะครับ มีแดงปะโอ้โหไม่มีแดงเลย ส้มมี1 2ผมว่าน่าจะเกลือรอบเนี้ยเกลือมากด้วย เอ้ยได้อยู่8นะครับโอเคครับ โอเคได้มาทั้งหมดลง3รอบได้2ดาวมา3ชิ้นนะครับมี9มี9แล้วก็มี8นะครับ โอเคเราจะมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะฟาร์มได้อะไรบ้าง อ๋ออันนี้ reset อยู่นะครับ แดนบอลนี่ปล่อยไปนะครับ แดนบอลนี่ผมไม่ไปแล้วกันนะครับขอไม่ไปแล้วกัน โอเคเดี๋ยวไป <coughs> บอสบุตรนักล่านะครับตำนาน40นะครับดอกของ9เนาะไปครับ งานไงเทปะล่ะ <laughs> เทจัดนะครับปีกนี้ผมได้มาจากกิจกรรมนะกิจกรรมทุบไข่อันนี้เนาะ อันนี้นี่ อันนี้นะครับทุบไข่นี้เนาะ ไหนวะปีกอยู่ไหนวะ หาไม่เจอแล้ว ว้าผมหาไม่เจอแล้วอยู่ไหนแล้ววะ หาไม่เจอแล้วช่างมัน <laughs> หาไม่เจอแล้วครับช่างมันนะครับล่าบอสกันดีกว่า อ้าวลืมบอกนะครับ วันผมเมื่อคืนเมื่อเกือบเมื่อเช้าอ่ะดับได้ไอผมส่งกุญแจได้นี่มานะแหวนมานะ ส่วนค่าพลังผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แอทแทกก็800,000เองนะครับ นะเราดูกันครับรอบแรกได้อะไร ดูซิ มีของแดง1ชิ้นนะครับมีส้ม1 2 3นะครับโอเคเก็บกันครับ มี2ดาวสักอันเปล่า มิดจัดเรียบร้อยนะครับ เกลือไปหนึ่งรอบนะครับ กดย่อยผิดเนาะ <laughs> หาเลยนะกดย่อยผิด โอเคเดี๋ยวผมเอาไปยัด โอเคเดี๋ยวผม ปลุกบอสเลยแล้วกัน โอเค ดูซินะครับ รอบสองเป็นไงบ้างรอบสอง อยากได้ปีกอ่ะผมตั้งแต่ เล่นเกมนี้มาไม่เคยได้ drop ปีกไอ้นี่เลย drop ปีก4ปีก5กับชาวบ้านเขาเลยนะครับ ต้องมีสักวันแหละต้องมีสักวัน <laughs> ไม่รู้วันไหนนะครับ โอ้โหเราไม่เห็นแดงนะครับ ส้มนะครับ เกลือไปอีก เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเกลืออีกแล้วนะครับ ยาวๆนะครับ มันจะเกลืออะไรขนาดนั้น เอาครับอีกตัวนึงนะครับ ตามจริงผมล่าได้ยาวๆนะแต่ว่า เพราะว่าผมมีนี่นะเนี่ยนะครับ เอาไว้นะครับรีนะครับล่าบอสนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ มาจากชิ้นเอ้ยโอ้โหได้แดงมานะครับแต่ว่า ไม่ได้ปีกนะครับ เฮ้2 ดาวก็ไม่มี แบบว่าไม่มีสักอันเลย เยี่ยมนะครับ3 รอบไม่ได้สักอันเลยนะครับ ซากบอสนี่มีแต่ซากจริงๆนะครับ เวยเอ้ยเกมคุณภาพ เกลืออะไรขนาดนั้น เดินบอสเดินบอสโอเคเดินบอสเปิดแล้วโอเคไปครับ ทำเสียนะครับ80เพชรผูกนะครับ ถ้าผมเปิดสันติไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปตีคนอื่นเขา ต้องแย่งบอสกันแล้วแหละก็ไม่รู้ดีนะครับ เขาน่าจะล่า9ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปล่า8แล้วกัน โอ้แดง หลายชิ้นจริง แต่ก็ไม่ได้เลย พามนะครับ มันเกลือขนาดนั้นเลยวะ
นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปรันไปคิดถึงอยู่
เอาเฉพาะแดงบริจาคมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีใครมาใส่นะมีใครเอาไปใส่นะ
ไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงจะผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาเธอฉันเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านเหมือนจะกันดอกไม้เพลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไป I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่กับเขาไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหา
โอ้โห มันก็เกินนะครับ เกินไป มันเกินไปจริงๆอ่ะ
ตอนยอนปะตอนยอนรักตอนยอนตอนยอน
2 ดาวสักชิ้นเถอะโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอด
ริมหาดกันสองคนคืนนี้โอเคไหมใครคนไหนที่คิดจะแน่ไม่ต้องมาแย่งผมเกทับจะไม่ให้คุณโซเซซัดผมประเคนรับคุณมั่นใจได้เลยนะเว้ยตอนนี้ผมพร้อมจะเทรับเป็นคนชอบก้าวขาเพราะผมไม่ชอบก้าวหน้า
มีเสื้อตามีสร้อย
ไปที่ไหนจะยุ่งมาเลยผมพร้อมห้าวมากอยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมพร้อมเข้าข้างผมไม่ชอบเข้าหลังก็เพราะผมรักเข้าข้างใครบางคนจะมาแย่งแต่
หมวกนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการฟาร์มบอสนะครับทั้งหมด
เก็บตังค์หาเงินแล้วก็รีบแต่งจะรับเหมาก่อสร้างทำงานทำแผงทำโน่นทำนี่ทำทั้งวัน all day ทำทุกอย่าง
ลงอันที่ 3 ใช่ปะ ลงอันที่ 3รอบ 6 ตัว 7 8 9 ลงตามบอสทั้งหมด9ตัวนะครับ
ก็ซื้อเป็นโกโก้เพื่อไปรับเธอจะเลิกเรียนกี่โมงจะพาไปทะเล
ได้มา3ชิ้น
เธอพากัน
What the heck
ไปพัทยา
นะครับ ได้มาแค่นี้นะครับลงบอส3ตัวนะครับเอ้ยลงบอส9ตัวนะครับได้มาแค่นี้
ใครบางคนที่คอยห่วงใยเธออยู่เสมอ
โอเคนะครับ
ไม่ต้องพูดคำหวานใดๆให้ฉันได้ยิน
ของผม จะเอ๋นะ ไงล่ะ ก็นี้เก็บไว้นะครับ ตัวสุ่มโซมุกก็เก็บไว้นะครับ แล้วตัวนี้ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ตัวสุ่มโซมุกทำไมผมเก็บไว้เพราะว่า ผม สุ่มจนตันแล้วนะครับ152เอ้ย150 <coughs> โอ้ยขออภัย150รอบนะครับ ก็เลยเอาเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเอาไว้สุ่ม ตอนให้มันรีก่อนแล้วกันนะครับโอเคของนะผมเก็บไว้แล้วกัน ค่อยทำทีเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้น้ำหนักก็อยู่ที่2นะครับ32ล้านเนาะโอเคประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนผมจะออฟไลน์นะครับ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดใครเป็นแบบจะออฟไลน์เนาะ โอเค ก็แนะนำให้เอา แต้มนะครับไปแลกเอาโซ EP มานะครับ สีแดง 750 ใช้แค่750นะครับ คุ้มนะผมว่า คุ้มอยู่นะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เอามาใส่ แล้วก็เปลี่ยนทุกอันเลยนะครับ
ฉันเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบแต่เวลาเดินผ่านเหมือนจะกันดอกไม้เผลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากเธอมายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เธอไม่น่ารัก
นี่ เปลี่ยนให้หมด เปลี่ยนให้หมด โอเคแล้วจากนั้นเราก็มาแยกส่วนนะครับ ก็ทั้งหมดเลยนะครับ
เอานะคิดนั่งชิลอยู่ริม
แยกส่วนไปนะครับ โซจะยังอยู่นะ สังเกตว่าโซจะยังอยู่ ถ้ากดอีกทีนี่โซหายนะ งานงอกเลยนะครับ โอเค เราจะได้แต้มอัพโซมุกมานะครับ แล้วก็เอา โซอันเดิมมาใส่ โซลักอะ เรามาใส่
เมื่อไรจะส่งมาหา
เพชร ป้องกัน อันนี้จะเป็นอะไร มันคีกับหลบใช่ปะคีแล้วกันนะครับ เดี๋ยว <coughs> มันจะฟาร์มเนาะ เดี๋ยวมันจะฟาร์มตอนเราออฟไลน์นะครับ โอเค แล้วก็กดอัพไปเลยนะครับ <coughs> อัพ EP ให้เต็มเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เวลเร็วๆนะครับ ตอนออฟไลน์ก็จะมี buff EP 61% นะครับ ทีนี้ ก่อนจะออฟไลน์นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมี ขวด คูณ2นะครับ หรือว่าขวดคูณ 1.5 เยอะนะครับ กดเลยนะครับ ผมกดเลยนะครับ กดทิ้งไว้นะครับ อันนี้สัก7ขวดแล้วนะ มันจะมี buff EP อยู่ตรงนี้นะครับ นะแม่ buff EP ตรงนี้ 8 ชั่วโมงนะครับ อันนี้หลังจากนั้นเราก็ออฟไลน์กันนะครับ ออฟไลน์ไปเลยนะครับ EP ก็จะเด้งขึ้นเร็วนะครับ โอเคสำหรับทีนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อัพ มา ลาบอสให้ดูนะครับขำๆนะครับแต่มันไม่ขำตรงที่ว่ามันไม่ drop อะไรเลยแหละ <laughs> โอเคนะครับกับเราสำหรับนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MHUb ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวจะทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ใดๆให้ฉันได้ยิน
จืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกู sad แต่กูไม่ได้ sad แต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีกระตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเทกันแทสเต็มไม่ให้เคสแตก